สำหรับเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกแล้วนะคะแฟนของไอซ์ปรีชญาค่ะเจอเรื่องร้ายหลังจากเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปได้ไม่นานล่าสุดค่ะเกิดไฟไหม้ที่คอนโดอีกแล้วนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะเหล่ามรสุมถาโถมเข้ามาในชีวิตเยอะมากมายเหลือเกินค่ะสำหรับสเตฟานอีสเลอร์นะคะแฟนหนุ่มของนางเอกร้อยล้านค่ะอย่างไอซ์ปรีชญานะคะเพราะก่อนหน้านี้ค่ะไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะสเตฟานเนี่ยได้มีการสูญเสียคุณแม่ซ่อนกลิ่นอีสเลอร์ไปแล้วก็สูญเสียไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ใช่ไหมคะโดยมีแฟนสาวอย่างไอซ์ปรีชญาเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอเลยค่ะแต่แล้วคุณผู้ชมคะความโศกเศร้าภายในใจยังไม่ทันหายไปค่ะเรื่องราวเนี่ยมันก็กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเพราะว่าห้องคอนโดส่วนตัวของสเตฟานนะคะเกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างกระทันหันค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าใน Instagram ของสเตฟานค่ะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะโดยโพสต์ภาพของห้องตัวเองค่ะเป็นบรรยากาศภาพห้องนะคะหลังจากที่ถูกไฟไหม้พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยค่ะว่าปีนี้ซวยสุดๆไฟไหม้ห้องไปอีกซึ่งสภาพห้องค่ะจากในภาพเนี่ยได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ในหลายๆจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นที่ทำครัวแล้วก็เว้นไว้ส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนรูปแฟนสาวอย่างไอนะคะที่ตั้งไว้อยู่บริเวณหน้าโทรทัศน์เนี่ยไม่ได้โดนไหม้แต่อย่างใดค่ะซึ่งทางด้านแฟนคลับที่ได้รับทราบข่าวของทั้งคู่นะคะก็เข้ามาให้กำลังใจมากมายรวมถึงทางทีมข่าวไทยนิวส์เองเนี่ยต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปให้ได้ค่ะ